ที่นี่ปฏิบัติจริงๆค่ะอาจารย์คะ ตลอดแนว บางช่วง คนปฏิบัติจริงๆอ่ะน้อยค่ะอาจารย์เต็มที่เวลาเรามีงานบุญก็100-200แล้วอย่างทางงานบุญ
ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาเที่ยวสถานธรรมเราค่ะ ขอทุกท่านนั่งก่อนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ขออนุโมทนาบุญด้วย
แต่ตู้ พระธรรมคือถือว่าผ่าน เราไม่ได้
ก็ขอให้ในชาติปัจจุบันนี้จะสมความปรารถนาอย่างน้อยก็ให้พ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายให้ได้ในชาติปัจจุบันให้สิ้นสังโยชน์ที่เป็นเครื่องร้อยลัดเราให้ผูกติดกับการเกิดแก่เจ็บตายในสังสารวัฏนี้ให้สิ้นเชิงไปโดยเร็ววันให้หมดสิ้นสภาวะของการมีการเกิดอีกต่อไปจะได้พ้นจากการเกิดจะได้ไม่ต้องกลับมาเวียนตายเวียนเกิดในระบบสังสารวัฏนี้อีกก็ขอให้การปฏิบัติทำความเพียรภาวนาของพวกเราทุกคนเนี่ยให้มีความตั้งใจเร่งทำความเพียรอย่าเนิ่นช้าต่อการปฏิบัติภาวนาให้มันมีสติสัมปชัญญะระยะเวลาของการภาวนานานน้อยมากช้าไม่มีผลผลอยู่ที่การเพียรในใจ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติสัมปชัญญะทิ้งอกุศลตลอดเวลารู้เนื้อรู้ตัวตลอดเวลาน่าจะเป็นตัวทำให้เรามีสติสัมปชัญญะ สามารถเข้มงวดต่อตัวเองในการละทิ้งอกุศลเจริญกุศลได้อย่างดีสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะสามารถดำเนินตัวเองเนี่ยให้พ้นจากภัยเวรทั้งหลายตลอดสังสารวัฏเราจะเป็นผู้พ้นจากมาร จะเป็นผู้ที่มารเนี่ยหาไม่เจออีกต่อไปตลอดสังสารวัฏอันยาวนานนี้ก็ขอให้ทุกคนปฏิบัติตามความสมควรในธรรมเพื่อได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันให้ได้โดยทุกท่านทุกท่านทุกคนเถิดสาธุอนุโมทนาทุกคนจ้า
ข้าน้องกล่าวขอบคุณท่านพระอาจารย์และผู้ติดตามอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามาได้มาสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้สถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้เรามีผู้นำก็คือท่านแม่พระผมแต่ตอนนี้ท่านมีภารกิจอยู่ที่ นครหลวงเวียงจันทร์ท่านจะมาปลายเดือนนี้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม ต้อนรับทุกท่านนะครับถ้าท่านจะมาปฏิบัติที่นี่ ใช้สถานที่นี้ได้ฟรีทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
เรียกว่าปลุกชาวพุทธให้ตื่นจากความหลับจากความไม่รู้ไม่แจ้ง เป็นครั้งแรกเรียกว่าในประวัติศาสตร์ที่มีทัพหน้า ของศาสนาพุทธของพระธรรม ที่มาปลุกชาวพุทธให้ตื่นขึ้นมาเห็นแก่นธรรมที่แท้จริง ก็ขอให้เป็นบุญเชื่อมต่อกันเป็นบุญ กุศลท่านก็เต็มใจนะอาจารย์ได้มาใช้สถานที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในทางธรรมพาทุกคนได้หลุดได้พ้นได้แจ้งได้สว่างในธรรมด้วยกันทั้งหมดค่ะ กราบขอบพระคุณ
เราก็เดินไล่ไปอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ครับผม
ค่ะก็เดินตลอดสายแล้วก็วนไปได้
เอาว่าเป็นรอบอย่างนี้นะ
ค่ะรอบใหญ่นะคะอาจารย์เช้าเราจะเดิน
หมายถึงเวลาปฏิบัติก็จะปฏิบัติพร้อมกันอย่างนี้เหรอ
ค่ะก็จะมีเป็น
ก็เดินไล่ไปอย่างนี้เหรอ
ปฏิบัติ4 รอบค่ะวันหนึ่ง
สี่รอบค่ะอาจารย์วันหนึ่ง
เช้าสายบ่ายค่ำรอบละประมาณ2 ชั่วโมงค่ะ
อืม
ก็ยืนเดินนั่งสมาธิบริหารร่างกาย เจริญสติ
อืม รับปากไว้ว่าจะทำกฐิน
ไปได้
ยิ่งดังยิ่งเหนื่อย
ไง
โอ้ยอาจารย์มาถึงได้ก็เป็นบุญแล้วค่ะต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยค่ะอาจารย์
ใช่มันวุ่นวาย เออสาธุสาธุอนุโมทนาอนุโมทนาจ้าอนุโมทนา
อาจารย์เชื่อมต่ออาจารย์ขอบคุณมาก
คุณด้วยนะคะ
เข้าถึงธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องอ่านพระไตรปิฎกโดยที่ไม่ต้องอ่านพุทธวจนะเอ๊ะทำไมรู้จักธรรมชาติ
ค่ะ ที่วัดก็รอกันอยู่ไงก็เลยบอกว่าเห็นรอกันอยากให้อาจารย์มาก็เลยเดี๋ยวอาจารย์